จากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา นับว่าเป็นแมตช์ที่ทำให้แฟนเรือใบสีฟ้าใจชื้นขึ้นพอสมควรครับ ด้วยสกอร์ 4-0 ส่งให้ซิตี้กลับขึ้นไปรั้งอยู่บนบัลลังก์แชมป์อีกครั้ง แถมยังเป็นการกดดัน arsenal ที่เบียดกันมาตลอดทั้งฤดูกาลนี้ได้อีก อย่างไรก็ดีนอกเหนือจากชัยชนะและ 3 แต้มที่คว้ามาได้แล้ว อีกหนึ่งประเด็นเด่นๆ ที่ทำให้ผู้คนให้ความสนใจกัน นั่นคือจังหวะที่ยอสโก้ กวาดิโอ เซนเตอร์แบ็กชาวโครเอเชีย ที่เกือบจะได้เป็นกองหลังคนแรก ที่ทำแฮตทริกได้ในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นตำแหน่งกองหน้า การทำแฮตทริกมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวสำหรับพวกเขาเท่าไหร่ ทว่ากลับกันสำหรับตำแหน่งกองหลัง มันยังไม่เคยมีใครสามารถทำแฮตทริกได้เลยนี่สิ ในเกมเมื่อคืนกวาดิโอลงสนามในตำแหน่งแบ็กซ้าย วิ่งเติมเกมรุก บุกทำประตูขึ้นนำให้กับซิตี้ตั้งแต่นาทีที่ 13 ก่อนจะมาบวกประตูที่ 2 ของเขาเองในนาทีที่ 71 จากจังหวะสอดขึ้นมาเข้าชาร์จที่เสา 2 ทำให้สกอร์ไหลไปที่ 3-0 จนมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แอนโทนีเทเลอร์ตัดสินใจให้จุดโทษกับทีมเรือใบ ซึ่งใครเห็นช็อตนี้ก็คงมั่นใจแน่ๆว่ายอสโก้จะได้รับหน้าที่สังหารจุดโทษเพื่อเก็บแฮตทริกของตัวเองแน่นอน จากภาพที่เห็นไคลวอลเกอร์กัปตันทีมเดินปรีเข้ามาหากวาดิโอ พร้อมกับถามเขาว่าต้องการจะยิงจุดโทษเพื่อทำแฮตทริกหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าทั้งเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงแฟนบอลต่างก็อยากให้ตัวกวาดิโอนั้นได้แฮตทริกในเกมนี้ไป เพราะถ้าเขาทำสำเร็จ ยอสโก้ กวาดิโอก็จะถูกจารึกเป็นกองหลังคนแรกที่ยิงแฮตทริกได้ในพรีเมียร์ลีก ทว่าคำตอบของยอสโก้ก็ต้องทำให้ทุกคนตกใจครับ เพราะเขาดันปฏิเสธที่จะยิงจุดโทษลูกนี้ซะอย่างนั้น พร้อมกับยกให้ฮูเลียน อัลวาเรสเป็นคนทำหน้าที่นี้ตามที่ทีมได้ซ้อมกันมา และเกมก็จบลงด้วยสกอร์ 4-0 เป็นชัยชนะอันหมดจดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้จะน่าเสียดายไม่น้อยสำหรับโอกาสในการสร้างประวัติศาสตร์ เผลอๆมันอาจจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตของคนคนหนึ่งเลยก็ได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งจริงๆจังหวะนี้ก็แสดงให้เห็นถึงสปิริตทีมที่ดีมากๆนะครับ แน่นอนว่ากวาดิโอเข้าใจดีว่าทีมต้องมาก่อน เพราะจุดโทษลูกนี้มันยังมีผลต่อแมนซิตี้เรื่องผลต่างลูกได้เสียกับ arsenal จึงจำเป็นจะต้องเอาชัวร์ที่สุดเลยเลือกให้อัลวาเรสที่เป็นลำดับต้นๆในการยิงจุดโทษเป็นคนจัดการไป พออัลวาเรสยิงเสร็จก็เข้าไปดีใจด้วยเหมือนเคย นี่นับว่าเป็น mindset ที่ดีมากๆสำหรับผู้เล่นมืออาชีพ และสำหรับทีมที่จะเป็นแชมป์การโฟกัสและให้ความสำคัญกับทีมก่อนย่อมเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่ง ซึ่งสิ่งที่ยอสโก้ กวาดิโอแสดงออกมานั้น ก็บ่งบอกได้ถึงความแข็งแกร่ง ที่ไม่ได้มีแค่ภายนอก แต่ยังรวมไปถึงจิตใจ ความคิด และสปิริตของทีมทีมนี้ด้วยครับ